ยินดีต้อนรับนักลงทุนทุกท่านเข้าสู่รายการ Wall Street Insight ทางช่อง Focus Space ลงทุนหุ้นอเมริกาให้เติบโต สรุปประเด็นสำคัญของตลาดหุ้นสหรัฐในสัปดาห์ที่ผ่านมา ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ถึง สอง มกราคม สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นสัปดาห์รอยต่อระหว่างปีเก่าและปีใหม่ สัปดาห์ที่ผ่านมาตลาดค่อนข้างเงียบเหงาและผันผวน เนื่องจากเป็นช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ โดยตลาดปิดทำการวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง มกราคม โดยมีประเด็นสำคัญดังนี้ S&P ห้าร้อย ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในวันศุกร์ที่ สอง มกราคม ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ปิดที่ หกพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด จุด หลังจากที่ตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบห้า ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการพุ่งขึ้นกว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ Dow Jones ปรับตัวขึ้นโดดเด่นที่สุดในวันเปิดทำการแรกของปี โดยบวกเพิ่มประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์หรือประมาณ สามร้อยสิบเก้า จุด มาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบสองจุดสามเก้า จุด จากแรงซื้อในกลุ่มหุ้นคุณค่า Nasdaq ค่อนข้างทรงตัวหรือติดลบเล็กน้อย ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ปิดที่ สองหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบห้าจุดหกสาม จุด เนื่องจากถูกกดดันจากหุ้นยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft และ Tesla ปัจจัยขับเคลื่อนและประเด็นที่น่าสนใจ ทีม เอ ไอ ยังคงทรงพลัง หุ้นกลุ่มชิปและ เอ ไอ ยังคงเป็นตัวประคองตลาด โดย Nvidia ปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์และ Micron Technology พุ่งขึ้นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ในวันศุกร์ สะท้อนว่านักลงทุนยังคงเชื่อมั่นในกระแส เอ ไอ Super Cycle สำหรับปี สองพันยี่สิบหก และสภาวะการตลาดการขาดแคลนชิปหน่วยความจำได้อย่างชัดเจน ยอดขาย Tesla พลาดเป้าหมาย หุ้น Tesla ร่วงลงกว่า สองจุดหกเปอร์เซ็นต์หลังจากรายงานยอดส่งมอบรถยนต์ไตรมาส สี่ ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ ซึ่งเป็นการลดลงของยอดขายปีต่อปีเป็นปีที่ สอง ติดต่อกัน ตัวเลขเศรษฐกิจ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ หรือ Manufacturing พี เอ็ม ไอ ของสหรัฐ ออกมาที่ ห้าสิบเอ็ดจุดแปด ซึ่งตรงกับคาดการณ์แสดงให้เห็นว่าภาคอุตสาหกรรมยังคงขยายตัวแต่ในอัตราที่ชะลอตัวลง ทิศทางดอกเบี้ย นักลงทุนยังคงจับตาการดำเนินนโยบายของ Fed โดยคาดหวังการลดดอกเบี้ยต่อเนื่องในปี สองพันยี่สิบหก เพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจ ท่ามกลางภาวะเงินเฟ้อที่เริ่มคงตัว สรุปประเด็นและประเมินสภาวะตลาดสัปดาห์หน้า ห้าถึงเก้า มกราคม สองพันยี่สิบหก จะเป็นสัปดาห์ที่ตลาดหุ้นสหรัฐกลับมาคึกคักอย่างเต็มตัวครับ เนื่องจากเป็นสัปดาห์แรกที่เปิดทำการเต็มสัปดาห์ และมีข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญที่จะกำหนดทิศทางของตลาดตลอดทั้งเดือนมกราคม นี่คือบทวิเคราะห์และประเด็นที่ต้องจับตา ตัวเลขตลาดแรงงานคือบทพิสูจน์เศรษฐกิจสหรัฐ ไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดคือการประกาศตัวเลขจ้างงานนอกภาคเกษตร หรือ Nonfarm Payrolls ในวันศุกร์ที่ เก้า มกราคม ซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดว่าเศรษฐกิจกำลังเข้าสู่ภาวะ Soft Landing หรือเริ่มชะลอตัวเกินไปหรือไม่ สิ่งที่ต้องจับตาคือ หากตัวเลขจ้างงานออกมาต่ำกว่าคาดมาก อาจทำให้นักลงทุนกังวลเรื่องภาวะเศรษฐกิจถดถอย แต่หากออกมาแข็งแกร่งเกินไป อาจทำให้ความหวังในการลดดอกเบี้ยของเฟดลดน้อยลง รายงานการประชุม Fed FOMC Minutes มีความจำเป็นที่จะต้องจับตามองการเปิดเผยรายงานการประชุมรอบเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งนักลงทุนต้องการเห็นความชัดเจน ว่ากรรมการเฟดมีความเห็นอย่างไรต่อทิศทางเงินเฟ้อในปี สองพันยี่สิบหก และความเร่งในการลดอัตราดอกเบี้ย หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าเสียงในคณะกรรมการเริ่มแตกกันมากขึ้น ดัชนีภาคการผลิตและบริการ I S M P M I I S M Manufacturing วันจันทร์ที่ ห้า มกราคม คาดการณ์ว่าจะยังคงอยู่ในระดับใกล้เคียง สี่สิบแปดจุดสอง ถึง สี่สิบแปดจุดสาม ระดับต่ำกว่า ห้าสิบ บ่งชี้ถึงการหดตัว หากตัวเลขออกมาดีกว่าคาด จะช่วยหนุนหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรม I S M Services วันพุธที่ เจ็ด มกราคม ภาคบริการเป็นหัวใจหลักของ GDP สหรัฐ หากยังรักษาการเติบโตได้จะเป็นแรงส่งให้ดัชนี S and P ห้าร้อย ไปต่อ
การเริ่มต้นฤดูกาลประกาศผลประกอบการ Earning Season แม้บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่จะยังไม่ประกาศในสัปดาห์นี้ แต่จะเริ่มเห็นกลุ่มบริษัทสินค้าอุปโภคบริโภค และบริการทางการเงินบางแห่ง เช่น Constellation Brands S T Z และ Albertsons A C I รายงานผลประกอบการ ซึ่งจะสะท้อนกำลังซื้อของผู้บริโภคสหรัฐในช่วงปลายปีที่ผ่านมา กลยุทธ์การลงทุนสัปดาห์หน้า ระวังความผันผวนช่วงต้นสัปดาห์ ตลาดมักมีการปรับพอร์ต rebalancing ในช่วงสัปดาห์แรกของปี หุ้นแนะนำ Micron U M เป็นบริษัทเดียวในสหรัฐที่ผลิต H B M หรือ High Bandwidth Memory ซึ่งจำเป็นสำหรับชิป A I ของ NVIDIA ความต้องการล้นตลาดไปจนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบหก คือจุดแข็งที่ทำให้รายได้เติบโตกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในตอนนี้ถือว่าเป็นวัฏจักรขาขึ้นของราคา D RAM คาดการณ์ว่าราคาหน่วยความจำจะปรับตัวสูงขึ้นตลอดปี สองพันยี่สิบหก เนื่องจาก supply ที่จำกัด คำแนะนำทางเทคนิค สัปดาห์หน้าแนะนำให้รอ อย่าเพิ่งรีบไล่ราคา ซึ่งอาจใช้เวลา สามถึงห้า วันทำการ โดยมองหาแรงซื้อกลับบริเวณ สองร้อยเก้าสิบแปดถึงสามร้อยสอง ดอลลาร์ เป้าหมายกำไรจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบห้าถึงสามร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ จับตา bond yield หากตัวเลขเศรษฐกิจออกมาแข็งแกร่งเกินไป ยิวสหรัฐอาจพุ่งขึ้น ซึ่งจะกดดันหุ้นกลุ่ม tech ปัจจัยบวกเสริม งาน CES สองพันยี่สิบหก จะเป็นตัวช่วยดันราคาหุ้นกลุ่มนี้ หากมีการเปิดตัวมาตรฐานหน่วยความจำใหม่ อย่าง แอล พี ดี ดี อาร์ หก ที่ใช้ในมือถือและโน้ตบุ๊ก AI หุ้นอีกตัวที่อยากจะแนะนำคือ SanDisk ตัวย่อ S N D K คือผู้เล่น Pure Play Flash Memory ต่างจาก Micron ที่เด่นด้าน DRAM SanDisk เน้นไปที่ NAND Flash หรือ S S D โดยตรง ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของ Data Center A I หรือ Stargate S S D อัตรากำไรขยายตัว เทคโนโลยี BiCS แปด ช่วยลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพ ทำให้กำไรสะสมคาดการณ์ปี สองพันยี่สิบหก เติบโตกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ Earning Watch บริษัทมีกำหนดรายงานงบการเงินวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบหก ตลาดมักจะเข้าเก็งกำไรก่อนล่วงหน้าในช่วง สอง สัปดาห์แรกของเดือนมกราคม กลยุทธ์การลงทุน แนะนำให้รอการย่อตัวในลักษณะบริเวณ สองร้อยสี่สิบ ถึง สองร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ เพื่อสะสมรับการวิ่งขึ้นที่มีเป้าหมายระยะยาวในปีนี้ที่ สามร้อยยี่สิบห้า ถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ ข้อควรระวังของ S N D K คือ เป็นหุ้นที่มีความผันผวนสูง หรือ High Beta กว่า Micron และ W D C เนื่องจากเป็นหุ้นโมเมนตัม ดังนั้นควรตั้งจุดตัดขาดทุน หรือ Stop Loss หากราคาหลุด สองร้อยสิบห้า ซึ่งจะทำลายโครงสร้างขาขึ้นระยะสั้น สรุปสั้นๆ คือ S N D K คือหุ้นผู้ชนะของปี สองพันยี่สิบห้า และยังมีโมเมนตัมต่อเนื่องในปี สองพันยี่สิบหก และไม่เห็นสัญญาณการจบของขาขึ้นรอบใหญ่ ขอบคุณที่ติดตามรายการ Wall Street Insight ทางช่อง Focus Space ลงทุนหุ้นอเมริกาให้เติบโต